สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุขคนเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ ผัดกะเพราไก่ตำปลาล้าผักลวกคือเก่าแหละไข่เจียวลูกชิ้นลูก กินข้าวซองเถา กินพร้อมไรแมงวันพร้อมเด้อลุง
มันมึนแท้
ระวังจะตบแมงวันใส่กับข้าวเด้อลุง
อาหารเสริมเหรอ
ค่ะโปรตีนเหรอ
สวัสดีครับหมอนึกบอกคนพูดมีโฮบายมาข้าว
กินข้าวแรกก็สิไปได้ออก จะสิไปทางไหนพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ผมมีเนี่ยหาพี่น้องเบิ่งแล้ว บ่แม่นอยู่ลาวเด้ หาหน่อไม้หัวมันเถอะ ไปลุง ลูกก็ไปโรงเรียนหมดแล้ว สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มึนนะ ตามทุ่งนายิ่งเยอะเลยเขาวัวยิ่งเยอะในวัน
บอก
ไม่รู้มันจะทางไหนเออทุกที่เลย ทำไมกันหรอ แต่วัดว่ายิ่ง ที่นาที่ทุ่งนั่นแทบจะมัดวัวไม่ได้นะเหมือนกัน มาแต่บุ๊บเลยแมงวัน
มากับขี้วัวบ้าง
มาตามลมตามนั้นหรือเปล่า เต็มบุ๊บเลยไม่รู้
เพราะจะเพราะจะก้างหมุงกินเขาไปแล้วก่อน
มาทุกที่เลยแมงวันนะ ขนาดว่านั่นหมดแล้วนะเนี่ยมันหน้าม่วงเนาะ มาตามลม มาตอมวัวเต็มบุ๊บเลย แข่งกันกับไอ้แมงนั่นน่ะ แมงชิ้นชอบกัดวัวเป็นตุ่มๆอ่ะ
บอก
อืม
แมงวันเขียว
ตัวนั้น ตัวใหญ่น่ะ เดี๋ยวก็นั่งกินกาแฟนั่นน่ะ เมื่อคืนเดี๋ยวมั้งเมื่อคืน
ถึงนานแล้ว
ว่า นั่งกินกาแฟ มีโม่ นี่ขนาดลมนั่นนี่เนาะ
อืม
ลมแรงอย่างข้างนอกอ่ะ ลมแรงไง
ลมแรง
เออลมฝนนะลมแรง
แต่ละมือจักสิไปหายังถ่ายพี่น้องเบิ่ง แรงขนาดนี้ดูอะไรจะออก
มาเข้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดแล้วมั้งเนี่ย
มันเจ็บมั้ย
อืม ยังไม่มีอะไรเลย ฝนก็ไม่ตก
เดี๋ยวก็ดำนาแล้ว
เราก็บอกจะแรงแรงจริงเรา ว่า
แต่ว่าจะกินจะกระโดดไปตลาดตอนเย็น จะหมดน้ำมันมัน
วันพุธอะไรจะเพิ่มเหรอ นะ
ใช่
อ๋อ
เราจะไปแต่ไปก็ได้ลุงเราจะไปเดินอยู่เนาะ
อืม
ไม่ได้พาลุงไปไหนเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นจะให้ลุงเท็นทำนะให้ดูพี่น้อง
จบแล้ว
น้ำพริกกะทิแล้วก็จิ้มผักที่ไปหาเมื่อวาน
ที่ผักผู้ชายเหรอ
อืม ลูกชายมันโกรธอะไรเมื่อคืน เอาง่าย
ก็ไม่นอนสักที เขาว่าเดี๋ยวผีเลยมา ว่าเนียงเนียงเนียงกูบอกไม่เหรอก็ร้องไห้ก็กลัว ไม่นอนสักทีระวังนะเดี๋ยวผีเลยมาหานะ อ๋อนี่เลยชอบเดินผ่านหน้าบ้านนะมาเรียกพวกหนูว่าเนียงเนียง ก็โกรธ ถ้าเลยจะเดินมาถึงจะผ่านว่าอันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอไม่เจอคนในไก่น้ำเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน อืม
หญิง
อืม อืม แล้วบ้านมึนนะ อืม
ลุงโม่บอกว่าโอ้
อืม
ลุงโม่เอามาคืน มันกล้ากินมาแล้ว
เอาเนี่ยนะ
เอ้ยเอาน้ำใส่นี่ด้วยเด้อ
อ่ะมาแล้วบอก
แช่น่ะ
ไม่กิน
อืม นะ
ไม่เคยกิน อืมกินอะไร
น้อยชอบกดกิน
มันกลืน
นะ กินน้ำแข็ง มันเย็นไม่ทันป่ะ
ที่ซื้ออยู่ก็ไม่ใช่เย็น
ก็เย็นมันเรื่อย
เด้อลุกขึ้น
มันขี้เกียจซื้อน้ำแข็งมากินน้ำข้างใน
เด้อ
อืม
ไอ้น้ำบ้านเต็งก็มีอ่ะ
อืม
ใครกล้ากินด้วย
ไม่กล้ามั้ย
นะ
แต่ไม่ค่อยหิวอะเนาะ
นี่กาแฟไปแล้วกับสั่งมา
เอง
นี่ลองท้องไว้ก่อนแล้วตายค่อยกิน อืม อ่า มึนอยู่นะ
เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย
เนาะ
ได้จ้ะ ไม่วัน
เห็นไหมเราไอ้ผักเกษตรบ้านน้อยอ่ะ กำลังสวยเก็บไปนะเด้อ
เซิม
เห็นไหม
โตแม่
ช่องวะ
บ้าน
ตัดทิ้งหมดแล้วป่ะ
อืม
เราตัดทิ้งหมดแล้ว
กำลังสวย ฝั่งนู้นอ่ะติดกำแพงยายน้อยขายของ จะมีอยู่กำลังสวยเลย <coughs> กระเทียม บงหองกินกับไอ้ อันนี้ยาดา จะอม จะอมเก๋
น้อยเดินตัดอยู่หลังบ้านที่
มา
ข้างรั้วตรงนั้นนะ ต้นมะพร้าว กระจมอ่ะ ครับจ้าเขาตัดเอาไปเลือกทำไมล่ะ
อืม ตัดมันแก่ออก
อืม เอามันออกแล้วก็ใส่ต้นใหม่ อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดี
ครับ